โอเค วันนี้เราจะให้ลูกนกมาสู้กับสิ่งต่างๆอุ้ย ผมเตรียมของแล้ว โอเค เราจะให้สู้กับสิ่งต่างๆภายในเกม Minecraft แบบ เป็นคอนเทนต์ที่ทุกคนอาจจะเคยเห็นแล้วอะไรอย่างงี้ โอเคมาเริ่มกันเลย อ่ะ ของชิ้นแรกเอา หนึ่งสองสามเอาอะไร
สอง
สองโอ้ยเอาของชิ้นที่สองเสื้อเอาอะไรหนึ่งสองสาม
สาม
อีโอ้ยอี
หึ อะไรวะ
มังกรแป๊บนึงเอ้ยไก่ หนึ่งข้ามไปก่อน โอเคโอเคโอเค ของชิ้นที่สามเอาอะไรหนึ่งสองสาม
ชิ้นที่หนึ่ง
<laughs> ขำอะไร ชิ้นที่สี่เอาอะไรหนึ่งสองสาม
สาม
สี่ อ่าต่อไปของกินเอาอะไรหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
สี่ต่อไปสิ่งที่จะต้องสู้ด้วยหนึ่งสองสาม
สาม
สามสี่ต่อไปจำนวนต้องสู้กี่ตัวหนึ่งสองสาม
สามก็พอ
สามเหรอ ต่อไปอาวุธที่ต้องใช้สู้
สอง
สองโอเค นี่คือของที่คุณได้ครับเอาไป เดี๋ยวแอปเปิลเดี๋ยวให้ชุดหนึ่ง
อู้
ได้เป็นทองชุดหนึ่งครับ แล้วก็นี่ครับสิ่งที่คุณได้เอาไปสู้ <laughs> ได้กระเป๋าบิ๊กลิน <laughs> โอเคเข้าไปในสนามประลองแล้วคุณจะต้องลุ้นเอาว่าคุณจะต้องเจอกี่ตัว ว่าเดี๋ยวพาเข้าไปรอแป๊บโอเค เตรียมนะคุณเตรียมสู้นะ มาแล้วครับสิ่งที่คุณต้องสู้ เฮ้ยอะไรอ่ะ คีฟสเต็งอะไรอ่ะ ตั้มมาแล้ว
โอ้โห ตัดเอ้ยกู
<laughs>
ยังไม่มีเตียงเลย โอ้โหโอ้ย กูตายกูตาย
เนี่ยครับเอากระเป๋าพิกลินส่งครับสวัสดีโอ้โปรยทองมาแล้ว เฮ้ยสงสารว่ะเดี๋ยวแถมอาวุธอื่นให้ก็ได้ อาวุธที่น่าจะเหมาะน่าจะอันนี้นะ แถมอาวุธให้แถมอาวุธให้ โอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย แถมอาวุธให้
เฮ้ยล้มหนึ่งตัว
เฮ้ยได้แล้วเหรอนี่อาวุธชิ้นใหม่ของเขาครับ นี่เป็นไงกบยางยืดนี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เอาดิ <laughs> การต่อสู้ที่ดุเดือดจริง เฮ้ยเหลือแค่4ตัวเท่านั้นจังหวะนี้
ไปว่า
โอ้ย snowman พยายามช่วยอยู่นะครับ โอ้ยตายไปอีกหนึ่งเหลือแค่3ตัวเท่านั้น ตัวสุดท้ายครับโอ้ยเขาเอากระเป๋าพิกลินตบจนตัวสุดท้ายตายเก่งมากเฮ้ยเขาผ่านมาแล้วนะด่านนี้ โดยที่ทุกอย่างเขายังอยู่ครบ มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วโอเค เฮ้ยถอยไปถอยไปถอยไปอย่าแอบมองเอ้ยมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย สู้ไปแล้วตัว <laughs> ดิวกบแม่งก็โคตรตลก โคตรกระโหลกโอ เคมาอันนี้จะเป็นรอบพิเศษมาดูกันว่าจะต้องสู้กับตัวอะไร1 2 3 4เอาเลขอะไรครับ
สี่
4เขาต้องสู้ตัวนี้ครับ1 2 3จำนวนที่ต้องสู้
สาม
เอา3เหรอว้าว อาวุธที่ต้องใช้สู้มี1 2 3 4 2เหรอ
สอง หนึ่ง
เอาอะไรอาวุธที่ต้องใช้เลือก
สอง
2โอเคโอเคอ่ะ นี่คืออาวุธที่ได้ใช้ครับ โอ้ยมาจากไหนเนี่ย นี่คืออาวุธที่ได้ใช้สู้อ่ะ
เอิ่ม
<laughs> ไหนลองยิงวัวดิ ลองยิงวัวตรงนู้น เห็นไหมมันก็ตายอยู่ เราเล่นเราเล่นเราเล่นอาวุธที่ได้คืออันนี้ นี่ เมื่อกี้เราเล่นเฉย อันนี้อาวุธอันนี้นี่ โอเคมา ผมส่งคุณมาอยู่ในนี้แล้วครับ เพราะว่ารอบนี้เป็นรอบพิเศษเราจะปล่อยให้เขาใส่ชุดอะไรก็ได้ไปเตรียมชุดมาอยากใส่ชุดอะไร เดี๋ยวผมจะไปเตรียมฝั่งของผมบ้าง นี่คือจำนวนที่เขาจะต้องใช้สู้เพราะฉะนั้นเราจะใส่อันนี้ลงไปในนี้ นี่แหละ จะพร้อม มาครับจังหวะนี้พร้อมที่จะสู้หรือยังครับเตรียมอาวุธไว้ยัง นี่เตรียมแล้วใช่ไหมโอเคอันไหนทดสอบดิอันนี้คืออะไรอะปืนอะไรอะ โอเค พร้อมใช่ไหมจังหวะนี้ครับเราจะเตรียม อุ้ยเขามีเอฟเฟกต์เลยนะจังหวะนี้ครับ พร้อมแล้วเราจะปล่อยสัตว์ออกมาครับ พร้อมแล้วเราจะเปิดประตูกรงเลยนะครับจังหวะนี้ 1 2
เสียงแปลก
3มา
ๆโอ้โห
แล้วจังหวะนี้ <laughs> มันดูมาแล้วครับ นี่คือจำนวนที่เขาต้องใช้สู้ <laughs> เสียงโคตรดังของเบาแป๊บโอเคมีจำนวนแค่เพียงเท่านี้ครับที่คุณต้องสู้ มาครับ มาแล้วครับมาแล้วครับจังหวะนี้ มาแล้วโอ้โหโคตรเยอะ โอ้ยสู้ได้ชิวๆเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ สู้ก่อนจนฝนตกมีหนีขึ้นชั้น2นี่ยิงสลับกับขนแกะ จังหวะนี้ครีปเปอร์เริ่มล้มตายไปแล้ว นี่ครับ เขาสู้ได้แบบชิวๆเลย สู้ได้แบบชิวๆ ฝั่งนี้ไม่สนใจนะฝั่งนี้100 ตัวก็ทำอะไรลูกนกไม่ได้ครับจังหวะนี้โอ้โหโอ้โห เลือดเหลือเท่าไหร่อ่ะเลือดลดลงไหม
ไม่ถึง
นี่
แล้วทำไมทางนั้นมันตายอีก
เออนั่นดิ โอเคสำหรับ การต่อสู้ก็ของเราก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้สู้100 ตัวเขาสู้ได้แบบชิวๆเพราะฉะนั้นเราจะแถมตัวนี้ให้เขาแล้วเราก็จะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้โอเค
Why are you running?
มีแค่ Warden แค่64ตัวเองสู้ได้ชิวๆอยู่แล้ว <laughs> มันเป็นโคตรเยอะอะ โอเคสำหรับคลิปนี้จบแล้วบ๊ายบาย